เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกันในช่อง Bas Channel B เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งนี้ก็อยู่กันที่บ้านในช่วง Work from Home อีกแล้วนะครับผม ในวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ห้า อันดับฉากที่ชอบที่สุดใน Zack Snyder's Justice League นะครับผมทำไมผมพูดชื่อเรื่องนี้อีกแล้วนะฮะหลังจากที่ทั้งรีวิวทั้งดูตัวอย่างไปแล้วนะฮะคือง่ายๆนะฮะใน Justice League Snyder Cut เนี่ยมันมีหลายฉากที่ผมชอบ ผมเลยยกตัวอย่างมา ห้า ฉากที่ผมทำได้เลยว่าเฮ้ยมันลืมปี สองพันสิบเจ็ด ไปเลยแบบสิ้นเชิงอะ่ะ คือลืมเวอร์ชั่นที่แบบ ขอพูดแบบภาษาชาวบ้านนะ คือรู้คือลืมเวอร์ชันที่แบบเหี้ยไปเลยอะ่ะ เอาง่ายๆนะ คือเอาเวอร์ชันที่มันเนี้ย เวอร์ชันที่ดีที่สุดเนี่ยมามาเป็น ห้า อันดับแล้วกันนะครับผม อันดับที่หนึ่งนะครับผม ก็เป็นฉาก The Flash ที่วิ่งเข้าไปตอนที่Mother Box เอ่อรวมกันเป็นเอกภาพในจักรวาลโลกเนี่ยเกือบแตกนะฮะ ตอนนั้น The Flash เนี่ยอยู่ข้างนอกแล้วก็ The Flash รอด เพราะฉะนั้น The Flash ต้องทำยังไงก็ได้ให้โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิม โดยการย้อนเวลาตัวเองเพื่อไปสู่จุดที่ มันกำลังจะพังสลายนะครับผม ก็สุดท้ายชนะดาร์คไซด์ได้สำเร็จนะฮะ ฉากที่สองฉาก Steppenwolf บุกที่เกาะเทมิสกิล่าทำไมถึงเป็นฉากที่สองที่ชอบ อย่างแรกเลยทั้งทั้งฉากเลยนะ มันบุกมาโดยมีความ dark นิดนึง แล้วก็มีความเท่ในตัวมันเลย ฉากที่ผมชอบที่สุดในฉากที่สามเนี่ยของ Wonder Woman เนี่ยเป็นฉากตอนที่เธอเนี่ยต่อสู้กับ Steppenwolf ตัวต่อตัวนะฮะฉากนั้นเป็นฉากที่ผมชอบมากแล้ว ถึงจะมีเพลง sound ที่แบบโคตรรำคาญแค่นี้นะ แต่ว่า มันทำให้เฮ้ยมันทำให้ฉากเนี้ย แม่งบูมเลยอะแล้วแบบเฮ้ย Wonder Woman เนี่ยที่ผมชอบมาก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะฮะมันทำให้ผมแบบเฮ้ยสุดยอดเลยนะฮะ นะฮะในฉากเนี้ย The Flash เนี่ยมันกำลังวิ่งมาใช่ไหมแล้วซูเปอร์แมนเนี่ย มันก็รู้มันมีพลังแบบโคตรเหนือเหนือความเร็วแสงที่ The Flash มันมีอ่ะแล้วสุดพอมันลบปุ๊บแองไงเฮ้ย The Flash แม่งมาชนอควาแมนอควาแมนไม่ชนไป คือไอ้ฉากหนึ่งอ่ะเป็นฉากที่อยู่เดียวกันนะคือฉากตอนที่อควาแมนชี้หน้า The Flash อ่ะแล้ว The Flash ว่าเฮ้ยขอโทษ <laughs> มันเป็นฉากโคตรฮาฉากหนึ่งที่ฮาแล้วเป็นฮาที่ฉากที่จำที่ดีที่สุดเลยนะฮะสำหรับ เรื่องนี้ และฉากที่ห้าเป็นฉากที่ชอบมากๆ และเป็นฉากรวมทีมที่ น่าจะ ธรรมดาใช่ไหมแต่พอมันเป็นฉากแบบนี้ฉากที่แซ็กเอาสี่ชั่วโมงมาฉายอ่ะ เฮ้ย ฉากรวมทีมอ่ะเป็นฉากที่โคตรดีที่สุดเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้เรื่องเดียวนะฮะผมยังก็ยังให้เอ่อไอ Avengers Endgame ก็ยังเป็นฉากที่ดีที่สุดในโลกในที่ที่สุดของผมนะแต่ฉากที่ดีที่สุดในเรื่องเนี้ย ก็เป็นฉากของการรวมทีมทั้งสองฉาก ฉากแรกเป็นฉากตอนที่อ่าอควาแมน เดอะแฟลช ไซบอร์ก วันเดอร์แมน และแบทแมนกำลังจะบุกเข้าไปที่สถานที่ที่ไอ้เจ้า Steppenwolf เนี่ยกำลังจะลงเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวนะฮะ สรุปง่ายๆนะห้าฉากที่ผมพูดไปเนี่ย มันเป็นฉากที่ประทับใจผมมากแล้ว มันทำให้ผมจดจำได้มากที่สุดนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมได้ดูในสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ yeah
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับ